นี่ บริการเมื่อวานใช่ไหมครับใบไม่สบายอ๋อใบไม่สบาย ไล่มาดูน้องแนทนี่คนน้องใบต้องไล่คนดู แม่เบ้นน้องใบต้องไล่คนดูเพื่อมาดูให้เขามาดูผมเลยเหรอ โอ้โหนี่ผมแบบ <tsk> ข้าวหมูแดงที่ตรงหอนาฬิกาอร่อยนะครับพี่หนึ่งนี่ต้องบอกก่อนนะฮะข้าวหมูแดงที่ตรงหอนาฬิกาอร่อยนะครับ โอ้โหแม่เบ้นเดี๋ยวนี้ใบเขาสุดยอดนะ แต่ก็ปรบมือให้กับคุณใบเขาด้วยนะทุกคนเขาก็เป็นคน ดูแลแล้วก็เป็นเกราะคุ้มกันพวกเราเหมือนกันนะ ใครจะเข้าถึงบ้านบารมีนี่คุณใบเขาก็ฉะเหมือนกันนะ ใบคือเซเลบท่านหนึ่งดังไปแล้วดังไปแล้ว ดังไปแล้วดังยิ่งกว่าบ้านบารมีแล้ว อ๋อลืมไปเขาคือน้องใบลูกพ่อแก่ คิดถึงสามนอนนะคะขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ เชิญน้องนุ๊กมาด้วยได้ไหมได้ครับทุกคนไปตามนุ๊กมาสิว่าใครก็ได้ที่เป็น นินทาคุณดังยิ่งกว่า ผมแล้วนะคุณใบ เนี่ยคนดูเขาต้องดูคุณเสร็จแล้วก็มาดูผมเนี่ย ฮะ โอ้โหนี่คือดังดังมาก อ๋อผมลืมไปครับอันนี้คือน้องใบลูกพ่อแก่ครับ เดี๋ยวให้รางวัลน้องใบ F ขวัญใจมหาชนครับค่ะ ค่ะให้ค่ะให้เธอเลยค่ะ สนใจประมูลรูปข้างหลังครับโอ้โฮอย่าเลยครับ FC ให้มาครับขอเก็บไว้แล้วกันนะครับผมขอบคุณขออนุญาตนะครับขอไม่ประมูลครับขอเก็บไว้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ น้องใบเมื่อวานพี่นัทหล่อไหมอะ หล่อจังสวัสดีพี่หญิงด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดี1,800คนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ขอเพลงหน่อยครับพี่แนท พี่แนทตู้เพลงโอ้โฮ น่าจะร้องไม่ได้หรือเปล่าครับหล่อมากเจ๋งสุดๆขอบคุณครับน้องไบร์ท แต่ถ้าน้องไบร์ททำงี้พี่ก็ต้องถ้าน้องไบร์ทชมแบบนี้พี่ก็ต้องให้อย่างงี้สิ เมื่อวานหล่อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอนางเอกในใจเหรอครับผมร้องเพลงกลัวคนออกไงเมื่อกี้ร้องเพลงคนยังออกไปตั้ง100แล้วพอผมพูดเขาเข้ามาใหม่ อันนี้ขำขำขำนี่ จริงออกจริงเชื่อทีคุยเหอะเชื่อเหอะ <laughs> สวัสดีพี่กุ้งด้วยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม หลงทาง ยังกลับ บ้านได้ หยุดยาว หยุดยาวมีซาวเล่นแน่นอนครับ สวัสดีพี่ตะวันด้วยนะครับผมขอบคุณพี่ตะวันที่ เข้ามาดูกันนะครับผมแรง support ของแนทอีกหนึ่งท่านนะครับพี่ตะวันนะครับผม โดเรมอนสวัสดีครับ เรียกโดเรมอนอีกแล้ว คิดถึงตอน PK จังตอนนี้ไม่กล้า PK กับใครครับ PK ใครก็แพ้ครับ พี่ตะวันเมื่อวานได้ดูผมเปล่า ได้ดูไหม กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามายะลองแล้วนี่น้องบลงละลา เล่าเรื่องใหม่ไว้ครูหน่อยจ้าไม่เล่าครับผมไม่ spoil ครับไม่ spoil ครับให้ไปซื้อรอดูกันเลยครับผมเราไม่ spoil นะ spoil แค่เนื้อเรื่องอย่างเดียวคุณพี่ซื้อยังอะ คุณพี่ คุณพี่ซื้อยัง ดูค่ะหล่อเท่คมกริบขอบคุณมากๆครับผม PK ใครพี่แนทปลิวทีใช่พอเริ่มจะทำอะไรสนุกๆแล้วมันให้ผมปลิวทีอะ ลุงฟ้าเหมือนพระเอกเกาหลีเลยขอบคุณครับผมชื่อว่าคยอนคอนมินครับผม ใช่ครับ PK จะปลิวตลอดครับผมเมื่อวานหล่อมากขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆมันเป็นอะไรบรรยากาศที่ สนุกนะทุกคนเมื่อวานเนี่ยโอ้โฮเพลิน หนุกหนานมาก สะสมตรงวันที่7ได้เลยหยุดยาวมารายการฉ่ำๆไปเลย เกรงใจอะสิไม่กล้าเดี๋ยวพักวันหนึ่งแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันโอเคนะจ๊ะ วันนี้มาคุยก่อนวันนี้มาคุยก่อน โอเคไหมคุณใบก็ลองหาให้พี่แนทบ้างสิไม่ใช่หาให้แค่จอมพลอย่างเดียว เอะอะอะไรก็หาให้จอมพลอย่างเดียวเลย เมื่อไหร่คุณใบจะเดินมาคล้องเมื่อไรคุณแนทคุณใบหาให้ นี่ไงโดนเข้าให้นี่ๆโดนเข้าให้ นี่นี่ นี่ ตอนนั้น PK เดี๋ยว ตอนนั้น PK เดี๋ยวแม่น้อยเข้ามาช่วยถ้าไม่ใช่น้องนุ่นกับน้องนุโอ้โฮ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับผม ได้เลยครับแม่ แต่ผมอะเกรงใจเพราะอะไรรู้เปล่าตอนเนี้ยคือ ของ ของขวัญในตตมันแพงมาก ถ้าแม่ ให้ของขวัญแม่ให้ตังค์ผมดีกว่า อ้าวเห็นไหมทีเนี้ยมันช่วยทำให้ผมมุกขำขึ้นนะใช่ไหม ใช่ไหมครับแม่มันแพง แพงมาก น้องไม้ไลฟ์อยู่ค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไลฟ์4คนดีกว่า รอเจมส์จอมแล้วก็ รอเจมส์จอมแล้วก็ไอเติ้ลเออ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆวันงานขอไอติมอย่างเดียวเลยแม่ชอบกินไอติมครับ <chuckles> อ้าว เดี๋ยวเสียงต่ำมาก เติมเหรียญหล่อจอมพลค่ะก็คุณมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็ใบมันใบเป็นอย่าง เงี้ยใบเป็นอย่างเงี้ย ได้เนี่ย ได้ครับจัดไปตู้ใหญ่ <chuckles> เอาเป็นกล่องดีกว่าครับแม่ถ้าตู้เดี๋ยวผมจะกลายเป็น เอาแค่กล่องก็พอครับแม่ถ้าตู้เดี๋ยวจะกลายเป็นพระเอก ตู้เย็นครับแม่ <chuckles> เดี๋ยวจะหุ่นเหมือนตู้เย็นครับแม่ เดี๋ยวกินกับนุนุได้ครับน้องนุเขาก็เอาแจกลิเกตลอดนะครับ แม่น้อยไอติมเด็กอ้วน ว่าใครอะใบ หือ เอาอีกแล้วพระเอกตู้ไอติม ได้ฉายาใหม่อีกแล้วโถลุงฟ้า สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีน้องออยด้วยจ้า น้องออยตรีชฎาสวัสดีครับ คุณสน้องออยมา เนี่ย <laughs> เป็นอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหไปใหญ่ไปโตว่ะ <laughs> ยังเอาครับผมสวัสดีน้องแยมด้วยครับผมพี่โชว์หล่อไงน้องออยเอาน้องออยมาสวัสดีครับ <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนนะขำจริงอันจริงๆอ่ะ เขามีของเล่นใหม่น้องออยมีเปล่ามีเปล่านี่พี่มีเนี่ย นี่ นี่นี่โธ่ไม่ธรรมดานะ อืมเข้าใจเล่น เอโยเอชิกดอ วันนี้ วันงานน้องออยน่ารักมากๆ ใช่ครับแม่ ผมก็เห็นด้วยครับผม เห็นด้วยครับ ขออีกรอบค่ะ พอแล้ว ทำอะไรบ่อยๆเดี๋ยวไม่ฮา นานๆทำทีดีกว่า น้องออยเขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไงน้องดีม น้องออยเขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไง เนี่ย <chuckles> เฮฮากันไปนะทุกคน ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรไง คือคุยไปเรื่อยเดี๋ยวทุกคนก็จะเบื่อไง ก็เฮฮากันไปแล้วกันนะ enjoy ไปแล้วกัน ขำๆไป ทำไม <chuckles> สนุกไปดิเนี่ยมันมีสนุกเพราะมันมี sound card มานี่แหละ ที่สนุกเนี่ย น้องนินุ่น รู้ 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 รู้อยู่ในใจ กติกก็สวยมาก อันนี้ฮามากครับ คือผมเล่าให้ฟัง ไอ้ติกเนี่ย จู่ๆได้ขึ้นเวที <chuckles> โอ้ย นี่ โอ้โห เขามอบแชมป์ไมโครโฟน โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม พี่แถมให้อีกทีแล้วกันออย อืม แล้วพระเอกจะเขินอะไรกับผมไม่ได้เขิน <chuckles> ไปแล้วค่ะ เจอกันครับน้องออย ขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับ เจอกันครับน้องออย เขินแล้วหนึ่ง ไม่ได้เขินพี่น้ำปกติ พี่น้ำสวัสดีครับ เล่าต่อ เล่าต่อ เล่าเรื่องไหนต่อ ต้องทำให้เติ้ลดูน้องแนท ใช่ กติกสวยมาก ขอบคุณครับ คือเมื่อวานนี้อะ ตามจริงแล้วอะ ไอ้ติกอะ คือเขานัดกับไทย คือติกอะมันเป็นคน ที่ต้องดูแลความเรียบร้อย คือก็เหมือน คนที่ต้อง ดูแลความเรียบร้อย ก็คือเหมือนคนที่ต้องดูแลความเรียบร้อยในตัวผมแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ติกเป็นคนเตรียมเสื้อผ้าใช่ เอ้ย เป็นคน คอสตูมใช่ไหม เราก็เลยชวนน้องมันไป แล้วบอก เออ ติกเดี๋ยวไทยไปไหนเองก็ไปนั่นละกัน เผื่อพี่จะเอาโทรศัพท์เอาลูกอมยาดมอะไรแกเองก็จะได้นั่น เผลอแป๊บเดียวครับ ไปสั่งชุดมา ชุดราตรีเฉย แล้วชุดราตรีว่าได้ขึ้นเวทีด้วยจ้า เออ น้ำค้างจะดังอย่าดึงจริงๆครับ แต่ก็ดีนะครับ ก็คุณแม่พิสมัยเนี่ยเขาจะบอกตลอดว่าให้ทุกคนเนี่ยแต่งตัวดีๆ เพราะว่าเราแต่งตัว กันเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเป็นตาของบ้านบารมีใช่ไหมเป็นหน้าเป็นตาของบ้านบารมีว่าเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่ตะวันครับว่าศิลปินบ้านบารมีแต่งตัวดีทุกคนแล้วก็แต่งตัวให้ FC รู้ว่าเอ้ยพวกเราก็ เลือกคนไม่ผิดนะ เมื่อวานสาวๆสวยทุกคนใช่ให้เห็นแล้วมันเจริญหูเจริญตาไง ใช่ไหมยิ่งคุณแม่พิสมัยนี่สวยมาก ขยันครับขยันครับก็น้องมา เป็นคนแต่งตัวที่โรงลิเกด้วยนะครับแล้วก็สนิทกับน้องไทยอยู่แล้วแล้วก็บอกเออแบบถ้าไปงานพวกนี้เองก็ต้อง เพราะว่าผมอะเป็นคนขี้ลืมนี่ผมต้องบอกก่อนนะทุกคนผมอะ FC ผมอะเขาจะรู้อย่างเช่นพี่น้ำเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าผมอะคนขี้ลืม เป็นคนแบบ เดี๋ยวลืมขอบคุณพี่ตะวันด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณเค้กพี่ตะวันนะครับผม คือผมอะเป็นคนขี้ลืมแล้วก็แบบว่าบางทีแบบวางตรงนู้นลืมตรงนี้ยิ่งแก้วนี่ยิ่งต้องรีบวางเลยเอ๊ยยิ่งแก้วเนี่ยยิ่งรีบยิ่งลืมเลยก็เลยต้องมีคนคอยแบบว่าคอยจำให้ อย่างไอ้ติ๊กเนี่ยมันมาแต่งตัวให้โรงลิเกเราก็เลย ให้มันเป็นแบบเป็นคนดูแลไปอีกส่วนหนึ่งเลย นะครับ อย่างน้องออยเขาก็สวยเมื่อวานเขาเหมาะเดินขึ้นรับรางวัลอยู่แล้วนะครับเขาสวยอยู่แล้ว น้องโดกลับไปอยู่บ้านครับผม ไอ้ยิวน่ารักเมื่อวานเนี่ยไอ้ยิวน่ารักน่ารักน่ารักเลยมีการจูบจูบจูบถ้วยนะ <tsk> เนี่ย เดี๋ยวผมมีรูปคู่กับยิวอยู่ให้ดู เอ่อ นี่ไงนี่เป็นไง น่ารักนะ น้องออยไอติแค่สรรพนามเรียกก็รู้กันแล้วครับผม น้องแนทพูดได้ทัชใจมากประโยคสุดท้ายพูดได้ทัชใจมากขอบคุณมากๆครับผมทุกอย่างประโยคที่พูดล้วนมาจากใจทั้งหมดเลยครับผม นี่น้องยิวนี่หลานรักผมเอง วนไปวนมาพี่ออยสวยนะจ้าสวยจ้า ยินดีนะครับขอบคุณพี่มุกดาด้วยครับผม น้องนุ่นสวยเหมือนลอยมาคนนี้สวยที่สุดครับผม น้องออยไอติกไม่ได้2มาตรฐานผมมาตรฐานเดียวไม่มีคำว่า2มาตรฐาน พูดดีๆมากทุกคนพูดมาจากใจครับทุกอย่างที่พูดมาจากใจล้วนแต่จะเป็นคำพูดที่ดีทั้งนั้นครับ สวัสดี FC น้องนุชกฤษดาด้วยน้องแนท MVP มากขอบคุณพี่ตะวันด้วยครับ ขอบคุณครับดีใจที่อย่างน้อยผมก็ทำให้คนที่ติดตามผมนะสำหรับผมอะผมทำอะไรก็ตามอย่างน้อยผมจะพูดเสมอว่าผมอยากให้คนที่ติดตามผมภูมิใจในตัวผมและอยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกคุณเลือกคนติดตามไม่ผิด เอ็นดูพระคือ เมื่อวานเนี้ยพวกเราอะมันก็ต้องมีคิดบ้างแหละว่าเราจะพูดอะไร เราคิดก่อนแต่เราไม่มีสคริปต์เขียนไว้จากบ้านนะเราคิดก่อนว่าเราจะพูดอะไร แต่พอถึงเวลาหน้างานจริงๆมันไม่ได้ใช้หรอกครับขึ้นไปก็ต้องความรู้สึกดีกว่าเรารับรู้เราเชื่อว่า อย่างเช่น100คนเนี่ยจะต้องรับรู้ว่าสิ่งที่เราพูดมาจากใจน่ะสัก50คน พูดสดครับไม่มีสคริปต์ครับผมพูดสดครับ พูดสดกันหมดเลยทุกคนครับ คำพูดมันถึงเป็นคำพูดที่เร็วและจบไวเพราะมันเป็นการพูดสด ตอนนั้นพูดได้ดีมากขอบคุณมากๆครับผมทุกอย่างมันมาจากใจนะทุกคนจริงๆแล้วอะ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมาจากใจเลย ใช่พูดออกจากใจทุกคนแล้วมันจะดีมาก FC รับรู้ 100% เต็มขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆตอนแรกว่าพูดเท่แล้วยิ่งพูดยิ่งเท่ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีพี่หนึ่งครับบารมีบารมีบารมีพี่หนึ่งน่ารักมากขอบคุณนะครับพี่หนึ่ง พูดได้ดีพูดดีมากไม่ติดขัดเลยฟังแล้วกรี๊ดขอบคุณครับอย่างน้อยให้พี่สาวที่เป็นทัพหน้าของเราภูมิใจเราก็ดีใจนะ หาวไปงั้นแหละทุกคน จากใจจากความจริงใจถูกต้องครับผม เอ็นดูน้องแนทท่องสคริปต์มานั่งหาวนั่งง่วง เออ <chuckles> ใช่เขาพูดดีมากสวัสดีเจนเจนก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆนะครับเมื่อวานนี้ก็เต็มที่มากขอบคุณมากๆนะน้อง น้องกิฟน่าจะหยุดยาวนะครับเพราะว่าทำจมูกแล้วก็ต้องพักฟื้นครับผม ภูมิใจที่สุดขอบคุณครับ กดผิดกดผิด พี่น้ำไม่ได้ แค่กรี๊ดนะคะได้ข่าวน้ำตาไหลเลยเขาบอกอยู่ว่าเขาร้องไห้เลย นี่แหละคือสิ่งที่มันควรจะเป็น การพูดของเรา เราอยากให้ถึงใจท่านผู้ชมทุกคน ถึงใจนั่นคือส่งไปถึงหัวใจทั้งทุกคน แล้วทำให้ทุกคนรู้ว่า เออ เฮ้ย พูดแล้วรู้สึกดีนะ อะไรเงี้ย บารมีเพชรวิเชียรพูดดีมาก ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับพี่มุกดา ขอบคุณมากๆครับพี่แอปเปิลขอบคุณครับ หาวไป2หาวแล้ว แต่ไม่อยากเป็นคน3หาวนะ วาย ไม่มีใครปิดปากให้ โอ้โฮ เจ็บจี๊ดเลยจ้า ถ้าจะหาวขนาดนี้ นิดนึง นิดนึง เอ็นดูน้องนุ่นมีคนข้างๆ แบบไว้ใจ พวกเราดูแลกันอย่างดีครับ ไม่ต้องห่วงครับผม สวัสดีคุณแอนนาด้วยครับ ปิดเองไปก่อน ปิดเองก่อน ปิดได้ดิ ชอบความเป็นแนทมากๆครับ ขอบคุณพี่ตะวันครับ ขอบคุณที่รักในตัวตนนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผม ก็ดีใจเช่นกันนะครับ ที่ได้ รู้จักกับพี่ แล้วก็พี่เข้ามาเป็นแรง support ให้ผม ขอบคุณมากๆนะครับผม เมื่อวาน300ใจสุดขอบคุณครับ ได้เลยไม่มีปัญหาจ้า ขอสักหนึ่งเพลงได้ไหม ผมกลัวคนออกครับผม เดี๋ยวเอางี้ผมร้องปิดท้ายก่อนที่ผมจะลงไลฟ์ดีกว่า พี่ก็ดูไปเรื่อยแล้วกัน เดี๋ยว เห็นน้องแนทนิ่งๆ เวลาโมโหน่ากลัว นานๆครั้งครับ ไม่ค่อยมีแล้วครับผม ปีนึงนี่ ปีที่ผ่านมานี่โมโหไปกี่ครั้งเอง น่าจะครั้งสองครั้งเองมั้ง น่ากลัวหรือว่าตลกก็ไม่รู้ ไม่ได้ไปหาหน้าเวทีนาน 23 เจอกันนะ เจอกันครับ ทับหน้าบ้านนู่นเนี่ย เจอกันครับผม 23 สนุกแน่นอนครับผม หล่อทั้งกายทั้งใจเสียงหล่อขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ อย่าโมโหเลย เดี๋ยวไม่หล่อได้ครับผม สามนอสุดยอดมากเลยค่ะ ไม่เหมือนกับสุดยอด สุดยอดครับ เมื่อวานนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นแรงผลักดัน แล้วก็เป็นแรง support แล้วก็กลับมาทุกคนก็แชร์กันอย่างมากมาย ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ใช่กินดาก็ต้องหาว ปิดปากเองไปก่อนนะจ๊ะ จ้า รับรู้ รู้ รู้จะ รู้จะรู้ เดินเข้ามาเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ โชคดีนะครับ ไม่ได้บอกว่าเหมือนขนมเซี่ยงไฮ้ฮะ ซื้อกลุ่ม 23 แล้วขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อกลุ่มปิดงานไหว้ครูบ้านบารมีด้วยนะทุกคน ตอนนี้ปล่อยเรื่องไปแล้วนะครับผม ปล่อยเรื่องไปแล้วนะ อย่างเท่เลยครับ สวัสดีพี่ Destiny ด้วยนะครับ 10 นาทีที่ผ่านมาไปเห็นอะไรไม่สบายใจ ตอนนี้สบายใจแล้วเห็นหน้าพี่นัท อ๋อจ้าขอบคุณมากๆครับผม จะรอให้ลูกสาวซื้อให้ไปซื้อกันเลยนะทุกคน ผมปล่อยเรื่องไปแล้วนะ ผมปล่อยเรื่องนะ อุตส่าห์ไปหาเรื่องมาให้นะ หาเรื่องลิเกมาให้ดูกันนะ ขอบคุณมากๆนะครับผม ชอบน้องนุ่นที่พูดว่าปีนี้พาเพื่อนพาแฟนมาด้วย ใช่ ใช่ อย่าหักมุมนะ ขอร้องเถอะ ซื้อก่อนเลย รับรองว่าสนุกไม่มีหักมุม เอ๊ะ หรือว่าจะหัก ก็เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์ไวกว่าเดิมนะครับ พรุ่งนี้ผมมีธุระไปไหนปะวะ พรุ่งนี้มีไหมนะ พรุ่งนี้มีไหม พรุ่งนี้มีไหม เออ คงจะไม่มีหรอกเนาะ ซื้อทุกกลุ่มอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆครับผม รีบซื้อนะ แนทดีๆที <chuckles> ชอบหักมุมตอนจบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไม ทำไม ได้ของเล่นใหม่สนุกใหญ่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ เดี๋ยวอาจจะลงไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับ วันนี้ก็มาขอบคุณอย่างชัดเจนนะ ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณไล่เรียงกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับชอบพี่แนทตึงๆหล่อมาก ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณพี่จินนี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับด้อมบ้านแนทด้วยนะครับ แล้วก็แก๊งคุณชายขี้เหงานะครับ ขอบคุณพี่น้า ขอบคุณน้องเจน ขอบคุณทัพหน้าทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทัพหน้าของผมรุ่งฟ้าทุกคนนะครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็อย่าน้อยใจกันนะครับผม ขอให้รู้ว่าทุกคนที่เป็นทัพหน้าของผม นั่นคือทับหน้าผมมีทับเดียวนะครับเลยต้องบอกก่อนก็คือทับหน้าก็คือทางแก๊งคุณชายขี้เหงานั่นคือทับหน้าของแนทนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้ำน้องเจนพี่น้อย นะครับผม แล้วก็พี่แมว นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆท่านพี่เอคุณแม่พัดมัมชมนะครับคุณพี่นุ้ย นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆท่านด้อมไหนอินตราด้วยนะครับที่ได้ สนับสนุนแล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในเมื่อวานนี้นะครับขอบคุณทัพหน้าบ้านนุ่นเนตรด้วยนะครับที่ เอ็นดูผมนะครับขอบคุณทัพหน้าบ้านกฤษดาด้วยนะครับและขอบคุณ FC บ้านบารมีทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในงานเมื่อวานนี้ขอบคุณรางวัลจากทุกคนที่มอบให้ผมขอบคุณผลโหวตที่ทำให้ลิเกบ้านบารมีได้ รับตำแหน่งลิเกยอดนิยมแห่งปีขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับและเดี๋ยวไว้มีโอกาส เราจะได้พบกันหน้าเวทีนะครับวันนี้ก็ต้องขอลงไลฟ์ก่อนและเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไวๆ มาไลฟ์นั่งคุยกันแบบนี้นะ คุยกันอีกนะทุกคนนะครับผมวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายนะ ขอบคุณพี่ตะวันด้วยนะครับผม